สวัสดีครับวันนี้มาพบกับไอ้ตามบริการประธานฮ่างอีกเช่นเคยนะผมว่าไปนะผม น้ำก็ยังบัวอาบพี่น้องโอ้ย กำลังเตรียมสถานที่ครับผม ขึ้นบ้านผมครับขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผมบ้านนี้ก็เตรียมจัดสถานที่งานแต่งครับผม บ่รู้ว่ารถไฟมาพี่น้องคุ้นๆนะรถผมมาเบิ่งเลยคุ้นๆเลย ผู้ใดพี่น้องมาเบิ่งครับ มาเบื้องหลังลูก พ่อจ๋าแม่จ๋าน้องนาวินเอ้าเมียนบ่วะ โอ้
งานงานใหม่ตาม
โอ้
โอ้
นาวินนี่หลีโอ้
สวัสดีครับอ้ายโอ้แสดงความยินดีนะอ้ายตามเด้อครับวันนี้ผมเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีมาเกิดงานใหม่ไอ้ตามนะครับก่อนอื่นขึ้นงานใหม่ก็ได้อ้าย
ดีน้องมาดีโอ้ ขึ้นเลยขึ้นเลยเลยวะ เอาไปซิเลยวะ
ยินดีนะอ้ายนะครับผมก่อนนี้จะมาครับ
โอ้ในการเดินทางมาจากไหนก็
ยินดีนะ อุบลราชธานีออก2 ทุ่มอ้าย
มาพ่อพี่เลย
ตา ยิ่งสิขับรถซอยสองกันสองคนฮอดพีตี 3กับตี 4ได้นอนตี 4ตี 5ตื่นขึ้นไปตลาดเลยซื้อของฝากอ้ายน้ำครับผมกะมาแบบอ้ายก็บอกกับเจ้าเลย มางานเลยท่านนี่ก็มาเลยนะครับผมวันนี้บักลาก็ว่างมาหอดอ้ายหอดทรายนะครับบ่ได้พ้อกันเมื่อเป็นปีแล้วว่าอ้าย
ครับ โอ้เป็นปีเลย
แม่น
งานน้องก็อย่าลืมบอกไอ้เด้อไอ้ไปแน่นอน
ครับผมกะสิเชิญอ้ายตามไปงานบักลาน้ำเพื่องัวออกลูกกะสิให้อ้ายพาไปน้ำ ก่อนอื่นกะอ้ายพาบักลาเบิ่งเฮือนอีกแหน่
โอ้ยได้มาเบิ่งเลยกำลังเลี้ยวเลยนี่ฮะ
แม่นครับ พี่น้องครับมาเบิ่งเด้อครับมาสอบถามเบิ่งอ้ายเพิ่นเฮ็ดเบิดจักบาทพี่น้องครับเฮือนเพิ่นงามงามพี่น้อง สวัสดีครับ ครับผม
เอ้าพูดอะไรนี่
แม่นบักลา
เอ้ามาอยู่นี่นะ
เพิ่นมาทาอ้าย
โอ้มันมาได้อะไรเนี่ย
ครับแม่นบักลาเด้อพี่น้องมาถึงเฮือนมาไอ้ตามครับ
สวัสดีจ้า
น้องน้อย6 เดือนเด้อพี่น้อง
โอ
ได้6 เดือนแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
้ อยากได้เลยวะ เราเองเลย
ได้ตามกันได้ครับ
กำลังเตรียมอยู่
สวัสดีครับผม ที่ตาคุณตาคุณยายนะครับมาเตรียมของถึงเฮือนใหม่อ่ะ
เนี่ย เนี่ยประมาณนี้ครับกำลังขนของเตรียมขึ้นเรียบร้อยแล้วขึ้นกรุงเทพอยู่บนทางแจ้ง
ขึ้นแต่เช้าหน่อยแต่เช้าแต่ว่าแล้วแสดงว่าน้องมาบ่ทันเนาะ
โอ้ยก็เป็นอย่างไอ้แค่น้องมาดีใจได้มาตัวอุบลก็ธรรมดาร้อน3-4 ชั่วโมงอ่ะขับรถอ่ะ
6 ชั่วโมงได้อ้าย
โอ้เด็ดดีแล้ว
เรียนมาทั้งคืนเลยบ่ได้นอนเล้ย
โอ ได้การอย่างนี้น้องเรามีสุดยอดบอกเมื่อวานเนาะ
แม่นครับ
ตี มาปุ๊บปั๊บมาเลย บอกจ้อคนเนาะ
แม่นครับ บอกจ้อว่าเห็นไอ้ตามบ่อยู่ ไอ้ตามชวนเนาะ ไอ้ตามชวนเนาะ ไป ไอ้ตามพอดีขับรถขึ้นอุบลไปเปลี่ยนยางแข้ว ไอ้ตามชวนมาเลยทางนี้ อยากมาครับผม ได้ข่าวว่าตอนเย็นมีหมอลำคอนเสิร์ตพร้อม อ้าย เสียดาย แต่ว่าบักหล้ามายินดีนำอ้าย บักหล้าก็ไปครับนะครับ ฟ้าวนำทางบ้านนะครับ เพราะว่าครอบครัวก็บ่มีไผอยู่ดูแลหลายนะครับผม
มันลง
<laughs> อันนี้ดีกว่า ฟังนี่ก็แบบว่า ฟังนี่ก็แบบ บักหล้ายังเฮ็ดบ่ได้อยู่ ครับ จักยามใดสิประสบความสำเร็จบักหล้า เห็นแต่อ้ายเป็นตัวอย่างเนาะ เบิ่งคลิปอ้ายคิดฮอดอยู่เด้ คิดฮอดอ้ายประธาน คิดฮอดอ้ายต้นฮัก คิดฮอดอ้ายนี่ล่ะ อ้ายบาส หลายๆ คนนะครับ คิดฮอด มาทางนี้มีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความสุขเด้อ้าย
เอาฝากถึง FC อ้ายดูแบบว่า อยากเอาอ้ายเป็นแบบอย่างของบอก
ครับผมพี่น้อง ผู้ใดที่กำลังเฮ็ดคลิปหรือเฮ็ดงานก็อย่าท้อเด้อพี่น้องครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ มันต้องมีมื้อใดมื้อหนึ่งที่เป็นของเฮานะครับ หนึ่ง พี่น้องต้องมีไอดอลในดวงใจเด้ แม่น ก่อนที่ประสบความสำเร็จ โอ้ เฮาอยากได้คืออ้ายนั่นอ้ายนี่ หนึ่ง เฮาสิเกิดแฮงผลักดันนะครับพี่น้อง ไอ้ตามมาฮอดความสำเร็จแล้วพี่น้องครับ ไอ้ตามเอาเมีย <laughs> มีรถ มีบ้านพร้อมกัน จัดทีเดียวจบเลยพี่น้องครับ แม่น เอาไอ้ตามเป็นแบบอย่างเด้อพี่น้องครับ บักหล้าก็จะเอาอ้ายเป็นแบบอย่าง บักหล้าอยากหล้ามีเป้าหมาย อยากมีบ้านสักหลัง หลังพอได้อยู่ หลังน้อยๆ พอได้อยู่ครอบครัวบักหล้าเป็นส่วนตัวเนาะอ้ายเนาะ
เอาจังซั่นแหละ มาเบิ่ง เอาสิ มาเบิ่งกับข้าวบ้านอ้ายดีกว่า นี่ เตรียมพร้อมแล้วนะ กินใส่น่ะ
จักแล้วเอามาเรียกมา
นี่มาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่งกับข้าว
บัดนี้ กับข้าวบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
มีเด้อ มีแกงสาน
เยอะๆ จ้ะ เดี๋ยวมา
นึ่งปลา แล้วก็มีลาบงัวพร้อมเลย
ลาบงัว เออ ปลาโถ มีลาบงัวพร้อมพี่น้อง ซกเล็ก ซกเล็ก บ้านเฮา
เอาซั่นแล้วเนาะ เว้าหลาย น้องเดินทางมากันไปหากินข้าวแล้วเนาะ
กินข้าวครับพี่น้อง ก็ขอบคุณอ้ายเด้อที่ต้อนรับน้องนุ่งเป็นอย่างดี ยังอบอุ่นคือเก่าครับพี่น้อง อบอุ่นคือเก่า อ้ายเพิ่นจองห้องพักไว้ท่าบักหล้านะครับ บักหล้ามาฮอดก็เข้าพักเลย แล้วก็มาฮอดยินดีนำอ้ายก็มากินข้าวพี่น้องครับ ไปพุ่นกินปลา มาพี้กินข้าว คืออ้ายประธานว่าเนาะ
แม่น กินข้าวอิ่มแล้วก็เมือแล้วเนาะ <laughs> ครับผม ขอบคุณ FC ไอ้ตามนะครับผมที่แบบว่าผลักดันให้ไอ้ตามทำบ้านเสร็จนะครับผม แล้วก็มีรถมีอันนั้นมีทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณจากใจครับผม สำหรับเราสองคนกับมื้อนี้ก็ไปกันนะ
ลาแล้วครับผมพี่น้อง ว่าไปพี่น้อง ขอบคุณครับ
ว่าไป สวัสดีครับ
มาลูกมาแล้วลูก